สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ แม่น้องเปลวสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเอาปลาแดกพี่น้องเอ้ย เฮือนป้าจอย แล้วก็ผักขะแยะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นมีปลาแดกแซ่บ <laughs> จะมาใส่แกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง ใส่ไอ้ปลาแดกปรุงมันบ่ค่อย รสชาติบ่ค่อยแซ่บคือปลาแดกเฮาเฮ็ดเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนำกันเนาะว่าแม่น้องเปลวสิได้หยังแหน่ลงมาเนาะ ไปรับไปชมนำกันเลย <laughs> มาเอาปลาแดกนัวปลาแดกแซ่บนำป้าจอยก่อนนะ ไปใส่แกงหน่อไม้นี่ แกงหน่อไม้บ่มีปลาแดกนัว บ่มีปลาแดกแซ่บ
มาแต่เช้าแท้นั่นน่ะ
ว้าย มีแต่แนวอยากไล่มันเนาะ
โอ้ มาแต่เช้าแท้เนาะ
ได้เดี๋ยวนี้ ใช้ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวจ้ะล่ะ
โอ้ย ก็จักแซ่บบ่แซ่บแหละ
แล้วเจ้าก็สิแกงหน่อไม้ให้กันบ่นี่
แม่น
เพิ่นก็สิแกงหน่อไม้พี่น้อง ก็สบายดี <laughs> ป้าจอย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ข่อยก็สิแกงหน่อไม้ได้นี่นะ ขึ้นมาหาปลาแดกแซ่บเจ้าได้เดี๋ยวนี้นะ
บ่
ไอ้
แซ่บอยู่บ่เนาะ แดกปลาซิวนะ
โอ้ย มันก็สุดยอดนะปลาซิวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าสิว่า โอ้ย มาแกงคือขมแท้บ่ได้
<laughs>
แต่ข่อยนะกินได้ข่อยนะ
ไอ้แกะใส่แกงหน่อไม้กับเจ้าก็ใส่ปลาแดกนี่นะว่า
โดย
ห่าน
แต่ใส่ปลาแดกอันนี้แบบ คือแบบเฮาแกงหน่อไม้บ้านเฮาโลดนะ
แม่น นั่นแหละ ข่อยมักกินรสอันนั้น <laughs> รสแบบบ้านเฮานี่แหละ แม่น แม่น แล้วก็บ่แม่นแต่ปลาแดกนะพี่น้อง สิเอาผักขะแยะกับบักพริกนำเพิ่นพร้อมได้เดี๋ยวนี้นะ
บ่ บักพริกอยู่สวนนะ
พริกอยู่สวนบ่
โดย
คิดว่าเจ้าปิดไว้ถ่า ข่อยบ่ได้ปิดว่า
โอ้ย ปิดเนาะ ไปสิจักว่าเจ้าสิมา
โย่ ข่อยก็ขึ้นมาหาแล้วเนาะ ได้ยินว่าเจ้าก็มีสวนเนาะ
มีอยู่ พอได้กินอยู่
ตอนข่อยขึ้นมาตอนนั้นก็เห็นต้นบักพริกก็มาเลยนะ ขึ้นไปหาก่อนหน้าว่ะ
ฉันก็ไปเก็บเอาอยู่สวนนะพ่อแม่พี่น้อง
เนาะ
ไปค่ะ ไป
ไปเอาพริกก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ มีถุงให้พร้อมพี่น้อง แม่น้องเปลวเลยขึ้นมาเอาเครื่อง แต่ว่าบ่ได้เอาหยังขึ้นมานะ <laughs> บ่ได้เอาหยังเลย มาแต่โตพี่น้องเอ้ย
พอได้กินอยู่ พอได้ใส่อยู่
เนาะ
เอาครอบครัวหน่อยเนาะ
แม่น
อยู่
เออ มันสุกแล้วจะคือบ่ปิดตากแน่นะ หมากแดงมันน่ะ
บ่ได้เข้าสองมื้อนะ
เออ เนาะ สุกไวเลย
บ่ได้เข้าสองมื้อแล้ว
แม่พี่น้อง ต้นมะฮุ่งเพิ่นก็มีแต่ตัวผู้พี่น้องเอ้ย
จักจังหวะเป็นหมากเทื่อได้
ตัวผู้เลยนี่นะ
เป็นหมากจักเทื่อมาฮู้ก็ได้ มีแต่กก
เนาะ อย่าชวนเพิ่นพ่อพี่น้อง
มันบวมนะ
ผักเจ้าคืองามแท้
มีแต่ผักนี่แหละ
ผักเสริม ผักหอมเปรย์เนาะ อยู่ไทยเพิ่นฮ้องหยังก็ให้บ่ ฮ้องคือกันบ่ อ้ายงามไม่ดีเนาะบางในพี่น้อง
หอมน้ำบ่
หอมน้ำบ่เป็นห้อง หอมป้อมหอมป้อมกันห่าง
จังซี่ซี่บ่หรือว่าจังไหนวะ
<laughs>
หอม หอมเดือยบ่
หอมเลื่อยบ่ แม่นบ่
บ้านเฮาหอมเปนี่แหละ
เออ บอกง่ายว่าแม่เปียวก็ไปไทยดุอยู่ฮะห้องซื้อพักก็บ่ถือพี่น้องเลย
ส่วนมากกินไปแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นว่าไอ้ยังผักหอมป้อมเพิ่นห้องผักซีเนาะ
โดย
เฮาหมดไปซื้อเลยกะเพิ่นเวลาเพิ่นผักใช้ผักซีเฮาก็สิเอาผักซีบ้านเฮาได้มาให้เพิ่นพี่น้อง <laughs> เนี่ยพี่น้องต้นพริกเพิ่นน่ะ
จะสิเอาพริกแบบใด
เอาแบบเคียวๆนะก็ได้
แบบนี้บ่หรือแบบนี้
มีหลายแบบเนาะ
เพราะว่ามันมีหมักพริกรอกับหมักพริกอันใส่ตำมังหุงเนี่ยเจ้ามาเมืองใกล้ๆติล่ะ
เอาพริกใส่ตำมะฮุ่งก็ตั้งหากสิ
แม่
ข่อย
อันนี้นะพริกใส่ตำมังหุงนี่นะ
ข่อยมีอยู่หมูหุงหมากหนึง
เนี่ยพริกใส่ตำมังหุง
เอามาเลยก็ได้ เส้นตำหุ่ง
แต่หมักพริกแกงหน่อไม้นี่นี่เจ้าต้องหน่วยขาวๆนี่นี่ กัดนี่จวดจวดนี่
มันก็ขาวสิบ่
แม่นแกงอันใส่ตำมันอีหยังใส่แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แบบนี้
เห็ดลูกโหลดนะแซ่บนี่นะ
<laughs> กัดหอมกลุ่มอ่ะ
แม่นแต่พริกอันนี้นั่นใส่ตำมังหุงแซ่บ
ปิดเพื่อข่อยก็ได้ข่อยมีหงหมากหนึงว่าเช่นน้อยเพิ่นจักเพิ่นเอามาแต่ซื้อบ่แต่ว่าที่ใดหมู่ให้บ่
โอ้ย มันบ่ร้ายแต่ก็พอได้กินนะนี่นะมันก็จนชุกเห็นบ่กินจนบ่ทันข่อยก็ได้ ครอบครัวเฮามัน คือว่าอะไรเนาะ
แม่นอยู่มันบ่ได้คอยเฮ็ดกินพร้อมเนาะ
มักพริกมันแนวมันเผ็ดนะว่าง่ายๆแนวมันเผ็ดไผสิกินก็ลกกะเรียนะ
แม่น อย่างพ่อไอ้สาวทองเพิ่นยังตำมะฮุ่งดุเนาะ
แม่น
ผักพริกก็อยู่นี้เฮ้ยพี่น้อง
พอได้กินอยู่
เนาะ
น่ะมักหุ่งก็มีเท่านี้
สองหมากพี่น้องหรือว่ามันจะคอยเป็นไปบ่เนาะ
ปลูกกกกำลังสิเป็น
มันก็ เป็นที่นั่นหมากที่หมากไปเลยเด้ แต่กับบรกเนาะ
โดย
ต้นละสองต้นละหมาก บางต้นก็ยังบ่ทันได้เป็นพี่น้องเอ้ย
พอได้กินอยู่แม่พี่น้องเอ้ย
สวนผักสวนหญ้าเพิ่นเนาะตกแรงมานี่ก็ใส่ได้เลยเนาะ
แม่นแต่ว่าช่วงนี้ปลูกบ่ได้บวม
แม่น จะอ่อนผักเลยเนาะเฮ้ยยังไงหอมเปรย์เจ้านี่นะข่อย
แม่นเอาเริ่มมาปลูกเจ้ามีที่ปลูก
โอ้ย
แบ่งมาเด้อ
ตอนนั้นว่าเส้นน้อยเพิ่นเอาไปเหงาหนึงเลยก็ติดเด้อเฮ้ย
เดี๋ยวอัน ตกแรงก่อนเกี่ยวเขาแล้วก่อนข่อยสิปลูก
เดี๋ยวเพิ่นแหละ
หลายพัน
ตกแรงเพิ่นแหละเกี่ยวข้าวแล้วข่อยสิมาเอาเจ้าดอก
เลย
มันคงสิบ่เป็นหลอกมั้งเนาะ
บ่ได้ เป็นกะเฮาหักออกมันกะงามคือเก่า ผักอันนี้ค่ะ ปลูกง่ายผักอันนี้นะปลูกมันยาก
แม่น
ผักบัวนั่นปลูกยากของผักบัวนะ
หน่อคาก็ไม่เนาะหน่อคาข่อยก็ปลูกแล้วหน่อคาจ้ะ
พอได้กินอยู่พ่อแม่พี่น้องตัวหัวจังขอบจังไข่พอได้เช็ดต้มเทนั่นอยู่เดียว
หัวจังไข่ข่อยก็กำลังติด <laughs> ตัดกินได้สองเหงานะ <laughs>
เจ้าอย่าเสียดายเด้อ เผ็ดเผ็ดเลย
เผ็ดบ่ ว่าเจ้าจะปิดให้ข่อยหลายไหม ข่อยก็กินบ่ทันได้ค่ะ พอแล้วหั่นก็ได้
ใส่แกงหน่อไม้ เอามาพริกใส่แกงหน่อไม้ก่อน
ข่อยก็เนาะ บ่ได้ค่อยนี่ดอก ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ค่อย
ลูกก็
เฮ็ดอยู่ข่อยนะ
แม่น
ทั้งตำทั้งอันใส่แกงแต่ว่า
ลูกก็แม่นสิมักกินซี้นกินปลาบ่เนาะ บ่ได้มีได้กินก็เอาเกลือก็แล้วพี่น้องเอ้ย ไม้เกลือก็แล้วลูกก็ได้ บ่ได้ยาก ต้นบักพร้าวก็มีเนาะ
เมื่อกินแล้ว โอ้ย เผ็ดแท้ หมากพริกป้าจอยนี่บ่แล้ว
งามเนาะเฮ้ย พริกอะ ข่อยเราปลูกยามใดพอสิได้กิน
นี่จุ่ม
มีแต่แว่กินก่อนข่อยนะ
ตายหั่นน่ะ ตายเบิดน่ะ เห็นปะ ประโยชน์ประเยชน์เลยจ้ะ
เออ ได้อยู่แล้วนี่ก็ได้ อะไรกินป้าจอยให้เจ้านะ น่ะ กำลังเนี่ยพี่น้องเนี่ย ลกซ้ำนี่ก็ได้
แม่น ก็ได้กินอยู่
สูงเนาะ งามเลยพริกอันนี้เนาะเฮ้ย
แม่น
เป็นห้องพริกเขียวบ่
พริกเขียวบ่
แม่นบ่
แต่ว่าน่ะ เป็นซ้อนน่ะเลยได้กิน บ่ได้ซื้อพริกได้ข่อยนะ
แม่นแล้ว บ่ต้องซื้อแล้วน่ะ
บ่ได้ซื้อ
ข่อยซื้อแล้วข่อยน่ะ ข่อยปลูกมันจะแบ่กินก่อนเนาะ ข่อยจะทันได้กินจ้ะ แบ่กินก่อน ข่อยก็ได้ให้แบ่กินก่อนได้
บ่ดีก็บ่ได้กินซ้ำนี่ก็ได้
แม่น
แบ่เลย
ข่อยก็นั่นแหละ เห็นหัวจะได้กา จะข่อยสิไปหาตัดไม้ใส่
นี่ก็น้องตัดมาให้ข่อย
เออ
สิเอาแบบนี้นำบ่ เขียวๆบ่
ไหน
บ่เขียวๆแบบนี้บ่
พอแล้วหันก็ได้ได้ค่ะ สิไปเฮ็ดกระโดดอยู่จักหมากจักใด
แซ่บได มันหอมได้หมากพริกอันนี้นะ
ใช่หมาก เออ หมากเอื้อหมากอีเจ้าบ่ได้มีบ่
เออบ่
แม่น
อยากได้เออนำ
อ้าว ข่อยก็อยากไล่ใช้เครื่องแกงหน่อไม้หั้นแหล้ว เอาเบิด
มีหมากเอื้อก็ได้
ข่อยก็สิเอาเบิดอีกแล้วเนาะ
อยากได้ก็
มานี่ข่อยก็เอาเบิดหั้นแหล้ว ข่อยบ่มีแนวใส่แกงหน่อไม้อันนี้
แนวเด็ด <laughs> สำคัญอันนี้ก็คือแบบว่าบ่เป็นตากินเนาะ
แม่น
ขาดเผ็ดเนาะ
แม่น แกงหน่อไม้ถ้าบ่เผ็ดก็คือบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย เนี่ย นี่คือสวนผักเพิ่นพี่น้องเลย ก็จะเกาะหัวจะไข่เพิ่นก็ได้
ครับ อัน
สอนแต่ผักอันนี้ได้เนาะพี่น้อง
น่าจะเห็นบ่
หอมเดือยบ่
บ่มีนั่นก็ยังหมากมันก็ยังมีนะ เห็นบ่
เพิ่นฮ้องหอมเดือยบ่ หอมเดือยเนาะ
ซีฝรั่ง
ซีฝรั่ง
แม่น
หอมใบเดือยบ่
หอมใบเดือย หอมใบเดือย ซีฝรั่ง ใส่ต้มยำเนาะ
แม่น ต้มยำ ต้มยำแซ่บ แล้วก็ไอ้เนี้ยเขาฮ้องไอ้ก็ยำบ่ ยำวุ้นศอกวุ้นเส้นเนาะ
แม่น
อันนี้น่ะหญ้าเด้อพี่น้อง
หญ้า อันนี้ใบกะเพราอันนี้
ใบกะเพรามันค่อยผัด
ต้นกระเจี๊ยบพอได้แบบว่าใส่ต้มใส่แกง
แม่นอยู่
ใบเตยกำลังสิเอามาปลูกน่ะ
ข่อยก็ปลูกแล้วสองต้นน้อย
ใบกะเพราจะมีบ่ เอาไหม
บ่ ข่อยบ่ได้ผัดหยังดอก ปลูกสองต้นน้อยข่อยก็ได้นั่นก็ให้ลูกสาวปลูกซะ
น่าจะข่อยสิปิดหัวข่อย แม่ที่เขากินของข่อย หัวกาสมัยบ่ดีก็บ่ได้กินได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะเพิ่นเลี้ยงแว่เลี้ยงอย่างสบายคือสั่งอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีแบบพามอีหยังเลยพี่น้องเอ้ยปล่อยไปน้ำกลางบ้านไปสิแหละ
แม่ทั้งไก่เนาะ
แม่นบางทีเราไปตามทุ่งนาก็กินข้าวเลย
แม่น
กัดข้าวไปน้ำเราบ่จักความเว้าซื่อๆเนาะผู้เลี้ยงง่ายก็ง่ายง่าย
ข่อยก็สิแกงหน่อไม้คือกันข่อยก็
แกงหน่อไม้คือกัน
แม่น
ไอ้เจ้าฉีกแกงกินตอนเที่ยงว่านี่นะหรือว่าตอนเช้านี่
แกงกินตอนเที่ยง
อ๋อเด้พี่น้องมาเออ <laughs> ได้แล้วพี่น้อง
ถามเพิ่นก่อนเลยพี่น้อง
เอ้ยจะซื้อแต่ถึงบ้านนี่นะ
บ่บุญเอามา
เออ
จักผู้ใดเอาใหายเพิ่น ที่เพิ่น ว้ายส่งสิมันแท้
เนาะแกฮักไอ้ดี
แกงแค่หน่อไม้แซ่บเนาะ
แม่นออกหวาน
แม่นสิแบ่งให้เพิ่นนำแล้วก็สิให้เจ้าแกงนำ
ๆบ่ต้องให้ข่อยหลายก็ได้เด้อข่อยสิเมื่อใส่แต่แกงหน่อไม้ซื่อๆเมื่อข่อยก็บ่ได้ต้มบ่ได้นึ่งหรอกเออจำบิ๊กน้อยนั่นแหละ
พอบ่พอบ่สั่น
เออจำได้ก็พอละแหมได้หลายอย่างเลยพี่น้องผักขะแยะก็ได้ปลาแดกได้ไปแดกปลาแดกอย่าลืมอย่านางความเด้อเจ้าเด้อ
เรามาทีเดียวนี่คุ้มเลยนะเจ้าเนาะ
โอ้ยบ่ได้เสียเที่ยวเนาะเอาแบบน้ำมันเติมบาทหนึ่งเอาคุ้มเลยบ่ได้เสียเที่ยวพี่น้องเลย
ไปหาพวกมาจัก
อย่านางกันอยู่นี่เนาะหมักเอื้อกันอยู่นี่ผักขะแยะกันอยู่นี่ปลาแดกกันอยู่นี่พี่น้องเลยเหลือแต่ผักขะแยงมีพี่น้องขะแยง ผักขะแยงเขาจะอยู่ให้นานบ่
แม่น
ลงไปเอาเลยบ่
เลย
มือข่อยคือดำนะ
เจ้าสิว่าโอ๊ยขมแท้บ่ได้ค่ะแต่ว่าข่อยกินกับมะขามนะแซ่บ
เออปลาแดกปลาซิวบ่
แม่น
ว่านี่ข่อยแต่งให้ลูกข่อยกะปลาแดกไอ้นะก็ปลาแดกปรุงเลยไหม
ปลาแดกปรุงมัน
เจ้าเพิ่นห้องปลาแดกอหย่างวะ
ใส่แต่ตำบักหุ่งข่อย
แม่นมันบ่มีปลาแดกเนาะ
แม่น
ข่อยก็เอานั่นได้ใส่นี่พี่น้องปลาแดกปลาซิวพี่น้องเอ้ย
นี่แน่ของแม่พี่น้องเลย
หอม
สิว่าโอ้สิก็ยังให้ปลาจอยนี่มาแล้ว
บ่ต้องให้ข่อยหลายบ่ได้ก็เลยปลาจอยเด้อเดี๋ยวข่อยสิบ่ได้ขึ้นมาหาเจ้าได้ค่ะมันคือบ่ขึ้นมาแน่เนาะ
แม่น
ได้ปลาแดกหลายแล้วบ่ขึ้นมาใกล้เลยได้ค่ะ
ส่วนมากข่อยกินผู้เดียวแล้วข่อยหาเจ้าแล้วข่อยก็ลงไปดีแล้วเจ้าไปสิให้เจ้าไปหาข้าวให้ข่อยกิน
โอ้ยมะขามว่านี่ก็เป็นน้ำแซ่บซ้ำ
ก็
แบบกินยำอะไรนั่นน้ำตำไอ้น้ำมันน่ะเต็มปาก
มาเนี่ย
ข่อยก็บ่ได้กินแต่เฮิง
ข่อยว่าสิไปถอนแขวเพิ่นบ่ถอนให้วันเจ็บแขว ก็ได้
ยัง
ขึ้นไปหาเจ้า
เพิ่นนัดอีกมื้อ
มื้อวันเสาร์
มื้อวันเสาร์ แต่สรุปแล้วเจ้าสิไปบ่
ไปแล้วเนาะ เจ็บ
<laughs>
ไปว่าจะเจ็บพ่อแม่พี่น้อง
ทรมานตัวเองผู้เดียวแล้วเนาะบ่มีไผเจ็บนำใด
แม่น สิเจ็บคือเก่า
แม่น ถอนโลด
แม่น
มีแต่คนถอนแข้ว
ถ้ามันแซ่บกะติดต่อมาข่อยอีก <laughs> ถ้าบ่แซ่บก็เงียบเลย
<laughs>
ถ้าแซ่บบ่แซ่บก็อย่าเว้าดังเด้อ
เว้าค่อยๆ แม่นบ่
แม่น ถ้าบ่แซ่บก็เว้าค่อยๆ เด้อเจ้า
แม่น อันนี้ข่อยก็ต้มหน่อไม้ไว้แหละนะ
แม่น ข่อยก็สิปอกต้มเมี่ยนคือกัน
ย่านบ่ทันเลยว่าเช่นว่าเพิ่นสิออกไปไวเนาะ ฟ้าวแกงไว้ข่อยนะ
ฟ้าวติ
เออ บางทีก็หน่อไม้ถ้าได้จืดคักเช้า แกง <laughs> กิน เออ พอแล้วว่าสดแหน่พี่น้อง ขึ้นมาแล้วคุ้มเลยพี่น้องเอ้ย ได้ครบไปเลยมื้อนี้นะ
ได้
เนาะ
ยังแต่บ่มีแต่เกลือกับปลาแดกนัวเลยพี่น้อง
ปลาแดกข่อยได้แล้ว เหลือแต่แป้งนัวกับเกลือ แป้งนัวแป้งเกลือมีแล้วพี่น้องเอ้ย
ครบไปแล้ว ยังบ่มีแต่อันแป้งนัวเนาะ
แม่น
กับเกลือ
นั่นแหละ
พริกเพิ่นก็ได้พ่อแม่พี่น้อง
แม่น ได้ครบไปเลยมื้อนี้นะ <laughs> คำสิเอาอะ เอาแป้งนัวให้ข่อยแล้วมันก็โพดเนาะพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาให้แกงอยู่พี้ว่าได้ซะเนาะ
แกงนำ แต่ว่า
แม่น
ส่วนมากก็สิไปกินของเพิ่นนะ เพิ่นแกงแซ่บเนาะ
แม่น
นี่ก็บ่อื่นเพิ่นบ่จักข่อยสิแกง ข่อยก็สิต้มเมี่ยนแหละ ทางเมือง
เนาะ ปอกตัวนี้กับตัวนี้ให้สาวทองมาแกงอยู่นี่แหละ
เราต้มนะได้
ของเราก็ต้มแล้ว
เรียบร้อยแล้ว คือสิได้กินไวกว่าตัวนี้เมืองนี่
แม่น เราเตรียมไว้แต่เมื่อคืนนี่บ่
ไว้กว่าของข่อย เพราะว่าของข่อยนั่น หากระปอกนะพ่อแม่พี่น้อง ปอกแล้วก็ปอกก่อน
เนาะ
ปอกแล้วก็ปอกหลายเลย
แม่นเลย แม่น้องเปลวสิได้เมือปะจะได้ข่อย
ได้เฮ้ย
ได้ เดี๋ยวบอกแล้ว
ปลาแดก
แม่น้องเปลวก็สิได้ลาหม่องนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
สำหรับวันนี้แม่น้องเปลวก็มาเอาปลาแดกแป้งนัวเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
มาพริกปลาแดก
แม่น น้ำพริกปลาแดก เออ
เพิ่นดอกแป้งนัวนะ
กับผักอะหยัง ผักขะแยะบ่
ผักขะแยะ
แม่น ผักขะแยะ ผักขะแยะใส่แกงหน่อไม้ แม่น
บัดนี้บ่าวเสี่ยงไปที่น้องทงก็บอกให้เพิ่นพูดมาแน่ ย่านาง
ย่านางหลายบ่
แม่น
เออ จักแล้วเฮ้ย
คือหลายแท้
เจ้าเห็นบ่
ข้อยเห็นนั่นเพิ่นถ่ายคลิปนั่นแหละ คือเป็นพุ่มเป็นพุ่มงามแท้
เออ แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ได้ค่อยไปพุ้นได้ละบ้าบ่ เพิ่นมาหม่องใหม่เพิ่นได้ละบ้า
บ่อนหม่องใหม่เพิ่นนั่นแหละย่านางหลายนั่น
เออ เจ้าเคยไปบ่หม่องใหม่เพิ่นน่ะ
บ่ ข้อยเห็นเพิ่นถ่ายคลิป ข้อยเบิ่งนำคลิป
เจ้าก็ตาลักตาแหลมนะเจ้า
แม่น แนวสำแนวกินนั่น แป๊บเดียวก็เห็นพ่อแม่พี่น้อง
ช่างเว้าแท้เจ้าบ่ ข่อยเบิ่งจนเมื่อยยังบ่เห็นอยู่
คำว่าแนวกินนี่บ่ต้องห่วงพ่อแม่พี่น้อง แป๊บเดียวก็เห็นเนาะ
เนาะเจ้าดิ
แม่น
อย่างพ่อไปตาข่อยเวลาเข้าป่ายังก็บ่เห็นของกินเจ้าฉันเนาะ ตาไปนี่บ่ฉัน
ข่อยเห็นคืองามแท้หว่า
เออ ฉันบ่ฉัน แต่มันสิบอกเพิ่นเนาะ
โดย
กะเฮาบ่ฮู้แน่นอนนี่เนาะ
ก็สิบอกบ่าวบุญคือกัน ข่อยก็ได้พูดมาแน่
เนาะ แม่น้องเปลวสิได้กลับไปเด้อ
โดย
เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็จะได้ลาไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ
โดย เดี๋ยวบ่ทันบ่าวเสี่ยงเพิ่นไปเฮ็ดการงานได้นี่
แม่น อ่ะ โอเคพี่น้อง อ่ะ สบายดีป้าจ้อย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้มีที่ตองนะเฮาก็ได้ <laughs> สบายดีคือกันพ่อแม่พี่น้อง